อารมณ์เนี่ยทางหลักการของทางอภิธรรมนะ เขาจะมีอยู่ 6 อารมณ์ อารมณะหรืออารมณ์ อารมณ์จะมี 6 อารมณ์นะครับ อันที่1นะครับก็คือรูปารมณ์ รูปารมณ์นี่เป็นรูปนะครับ รูปชนิดหนึ่งเรียกว่าวัณณรูป เดี๋ยวเราจะได้เรียนเรื่องรูปต่อไป ตอนนี้เราจำไว้ก่อน เป็น อารมณ์ของจักขุวิญญาณ ก็อารมณ์ทางตานั่นเอง ท่านมองเห็นนี่ มองเห็นวัณณรูป มองเห็นแสงสีนะครับ 2ก็คือสัทธารมณ์ สัทธารมณ์ก็คือเสียงนะ ก็คือสัทธรูปเป็นรูปชนิดหนึ่ง ที่เป็นเสียงด่าเสียงชมนี้เป็นสัญญา เป็นการกำหนดให้เสียงนั้นเป็นเสียงด่ากำหนดให้เสียงนี้เป็นเสียงชม แต่ว่าเสียงที่กระทบหูเข้านะเนี่ยเพื่อให้เกิดการได้ยินเนี่ยเป็นโสตวิญญาณเนี่ย ตัวนี้คือสัทธรูป 3นะครับก็คือคันธารมณ์ คันธารมณ์ก็คือกลิ่นนั่นเอง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เราว่ากันนั่นแหละ แต่นี้เรียนภาษาทางอภิธรรมก็จะต้องใช้ชื่อในอภิธรรมเขานะครับ คันธารมณ์ก็คือคันธะ คันธรูป คือกลิ่นเป็นรูปชนิดหนึ่ง 4 ก็คือรสารมณ์ รสารมณ์นี่คือรส รสรูป 5 โผฏฐัพพารมณ์ อารมณ์คือโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะรูปหรือรูป 3 รูปด้วยกันก็คือ ธาตุดินปฐวี ปฐวีธาตุ เตโชธาตุ แล้วก็วาโยธาตุนะครับ แล้วก็ 6 ก็คือธรรมารมณ์ อารมณ์ที่รับรู้ได้ทางใจนะครับ อันนี้จะมี 6 กลุ่มนะ ธรรมารมณ์จะมีเยอะหน่อย ปสาทรูปนะ ปสาทรูป 5 สุขุมรูป นะ สุขุมรูป 16เนี่ยจะมีซับซ้อนไปเรื่อยๆนะ มีจิต จิตทั้งหมดนะ เจตสิก ทั้ง 52 เลย นะ แล้วก็นิพพาน แล้วก็บัญญัติเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็เป็นธรรมารมณ์นะ อย่างนี้นะครับ นี่คือภาษาทางอภิธรรมนะ เราต้องจำแม่นๆ อารมณ์นะ อารมณ์ 6 รูปารมณ์คือวรรณรูป สัทธารมณ์คือสัทธรูป คันธารมณ์คือคันธรูป รสารมณ์คือรสรูป โผฏฐัพพารมณ์คือปฐวีธาตุ ธาตุดิน เตโชธาตุ ธาตุไฟ วายโยธาตุ ธาตุลม กระทบกายประสาททำให้เกิดกายวิญญาณนี่แหละ ส่วนธรรมารมณ์เนี่ยรับรู้ทางใจนะครับ มโนวิญญาณรับรู้ธรรมารมณ์ก็ ปสาทรูป 5 สุขุมรูป 16 จิต เจตสิก 52 นิพพาน แล้วก็บัญญัติเรื่องราวต่างๆ อันนี้คืออารมณ์นะ จิตนี่รู้อารมณ์นะครับ จิตทางตาก็รู้อารมณ์ทางตา จิตทางหูก็รู้อารมณ์ทางหูนั่นเองนะครับ ทำตรงนี้